คุณรู้สึกยังไงบ้าง
ครับก็ตอนแรกตกใจ เพราะว่าไม่นึกว่าจะเป็นหนึ่งใน 16 คนที่ได้มาอยู่ณตรงนี้ครับ แล้วก็ยินดีกับทุกๆคนด้วยครับ
เราตอนที่ประกวดเราเคยคาดหวัง หวังว่าจะถึงตรงนี้
เอาจริงๆผมไม่ได้คาดหวัง แต่สิ่งที่ผมอยากมาคืออยากมาเจอเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้ครับ
แล้วตอนที่จับมือเราคุยอะไรกัน
ครับ
จะไม่คุยอะไรกัน
บอกเลย บอกว่าสิเกิดอะไรนะบอกว่าสิเกิดอีหยังขึ้นก็ตามแต่ กินเบียร์ไว้ก่อนครับ ออกสื่อได้ไหมออกสื่อได้ไหมครับออกสื่อได้ไหมครับ
แล้วเสียใจไหมที่ตัวเองไม่ได้เป็นผู้ชนะวันนี้
ไม่เสียใจครับ แค่ติดรอบ 8 คนรอบ 5 คนนี่ผมก็แทบจะดีใจปิดซอยบ้านฉลองแล้วครับ
แล้วล่าม
ครับ
ดีใจไหม
ดีใจครับผมดีใจครับ ดีใจมาก
มากน้อยเพียงไหนในการประกวด
ๆผมคาดหวังไม่ได้คาดหวังมงครับ แต่คาดหวังให้คนทั่วประเทศ มองเห็นความเป็นอีสานของพวกผมครับผม
แล้วอะไรเป็น สิ่งที่ทำให้ตัวเองกลับมาประกวด
คอนเซปต์งานก็คือคอนเซปต์เวทีก็คือ DNA อีสานครับ ผม DNA อีสานครับ ผมก็เลยอยากมาแสดง DNA อีสานให้คนได้เบิ่งครับ ได้ฮู้ว่า DNA อีสานเป็นยังไงครับ
อานนท์
ครับผม
ดูเก่งๆตื่นเต้นเป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ค่อนข้างตื่นเต้นมากครับ แล้วก็ตกใจมากที่ได้รางวัลนี้ครับ ก็ต่อไปนี้ก็จะพยายามนิ่งให้มากขึ้นครับ ตอนแรกก็แทบไม่คาดหวังเลยครับ แต่ว่าพอได้มาถึงจุดนี้ก็รู้สึกดีใจมากครับ
แล้วน้องตีแหละคนนี้น่าจะเหมือนแบบ
แจ็คพอตแจ็คพอตครับแจ็คพอต
ก็ใครมา
จับไว้ก่อนจับไว้ก่อนเดี๋ยวไปลงเดี๋ยวไปลงจับไว้ก่อน
มียาดมไหมครับ ก็ตอนแรกก็ตกใจที่ว่าตัวเองผ่านเข้ารอบ 8 คนได้ไง อันนี้คือผมตกใจจริงๆครับ แล้วก็พอตอบ keyword เราก็ อะไรก็ไม่รู้ เพราะว่าตอนนั้นเราก็เหมือนกับเราก็ไม่มีสติ เราก็เบลอร์ทุกอย่างแล้ว แต่ว่าวันนี้ ผมภูมิใจมากๆเลยครับ ที่ว่าวันนี้ทำได้เต็มที่ที่สุดแล้วแล้วก็สนุกกับมันที่สุดแล้วครับผม
แล้วตอนที่พี่เอกบอกว่าอะไรนะตามหาคนที่หน้าเหมือนหมากแล้วเราคิดว่าเป็นตัวเองหรือเปล่า
เฮ้ย
ก็ตอนแรกมีลังเลครับ เพราะว่า มีคนเคยบอกกับผมว่าผมคล้ายหมากปริญแต่ ก็ไม่คิดก็ตกใจอยู่เหมือนกัน
ดีใจไหมช็อกไหม
ช็อกมากกว่า
วันนี้รู้สึก คุ้มไหม
วันนี้น่าจะ วันนี้อึ้งครับวันนี้อึ้งมากแล้วก็น่าจะนอนไม่หลับอีกคืนหนึ่ง
แล้วเราคิดว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงไหมก่อนจะเข้าบ้านพี่เอรู้สึกสนใจในการแสดงละครเรื่องอะไรอย่างงี้มากน้อยแค่ไหนครับ
คือตอนนี้ยังไม่มีครับ ตอนนี้คือเคลียร์ในหัวทุกอย่างออกไปแล้วเพราะว่าเพิ่งประกวดจบเสร็จครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไร
อยากบอกอะไรพี่เอไหม
อะไรนะครับ
อยากบอกอะไรกับพี่เอ
ก็ รักพี่เอครับผม ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
อ่าแต่ให้คนมงฝาก
เป็นมงฝาก
ไหน
ครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับในปีหน้าพี่เซ้งแน่นอนนะครับจะทำมิสเตอร์ขอนแก่นใน2ปี 2025 เนอะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เย้ ยาฮู